ช่วงหาจับไปเรื่อยจ้าผมมากับน้องแท่งทอง ผมอยากจับช้างตกมันมากเลยรู้สึกไม่ได้จับนานแล้ว หลังจากที่ผมวิ่งมาได้พักหนึ่งผมก็เจอช้างตกมันที่ผมต้องการแกไม่รอดแน่ ช้างตกมันตัวที่หนึ่งมาแล้ว ไอ้ช้างอ้วนเอ้ยแม่เสือสาวตัวนี้บัฟสวยจัง วิ่งมา 5,000 เมตร ช้างตกมันมาตัวเดียวคิดว่ายังไง มานี้มานกไฟนรกเอ้ย มาดูกันว่าผมจะสามารถจับได้ก่อนจะเจอ map คริสตัลไหม ช้างตกมันตัวที่สองมาแล้วอะแต่ผมขี่นกไฟนี้อยู่คงต้องอดไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยที่มีเป็นร้อยจะมาตรงนี้กันทำไม ดีนะผมเก่ง555เก่งจริงๆแค่นี้ก็ชนเนอะ ชาชาชาตูม โคตรเร็วอะไปเลยไอ้นกไฟนรกไปให้สุดขอบฟ้าจะไม่มองลงมาไปเรื่อยจริงๆ ข้างหน้า map คริสตัลแล้วจะจับทันไหม จับไม่ทันพอทนผมลืมโดดพอเลย โถเอ้ย จับได้แล้วเกมนี้อดได้จับหมาสามหัวไม่เป็นไรผมยังมีช้างตกมันไปกันต่อ ช้างช้างช้างน้อยตกมันตัวที่สองตัวที่สามมาแบบติดๆเลยดีๆ ที่มาแล้วจ้า ชิกแซกชิกแซกไม่ต้องงงมันอยู่ข้างหลัง ยังไงแกก็ไม่รอดน้องช้างตกมันตัวที่สี่แล้วต้องได้แน่ๆ เดี๋ยวนะอะไรแวบๆ ไอ้กล่องแน่ๆผมว่าใช่หัวแดงๆมีตัวเดียว นี่ไงใช่จริงๆด้วย แกเป็นตัวแรกเลยนะที่ผมเจอดวงโคตรจะไม่มี555แต่จะจับได้หรือเปล่าอีกเรื่องนะ เอาดีๆผมมองไม่เห็นเลยนะเนี้ยแล้วตัวอะไรเยอะแยะไปหมด ไอ้หมาขุดเห็ดอย่ามายุ่งดิ ที่เป็นร้อยไปไกลๆเลย โอ้ยโคตรวุ่นวาย ผมถามจริงวิวแก๊กมาทำไมตอนนี้จะบ้า
ดิจิตอลไฮเทคดิจิตอล
รู้เห็น
ดิจิตอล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 หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
กูท้อเลยไปแล้วฝากกดติดตามด้วยนะ